เสร็จเรียบร้อยครับ
ค่ะ
ได้ลายลาย toolpath สำหรับกัด ลาย toolpath iMachining สำหรับกัดงานแบบสี่แกนนะครับ
อืม ค่ะ
ลักษณะ
อือฮึ
ออกมาก็จะประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้เราลดเวลาได้ ตัวโปรแกรมเขาบอกว่าลดได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน เจ็ด วันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์เลยค่ะ เช่นเคยค่ะ อยู่กับเรียวพิวรี่นะคะ แล้ววันนี้ค่ะเรียวก็ต้องขอต้อนรับพี่อั๋นด้วยนะคะ
ครับผม ผมอันนะครับ เป็น Technical Support SolidCAM นะครับ
โอเคค่ะ วันนี้อยู่กับพี่อั๋นเป็นทาง Technical Support ของทาง SolidCAM วันนี้เราก็น่าจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ SolidCAM มาฝากกับแฟนๆรายการใช่ไหมคะพี่อั๋น
ครับผม
เรื่องราวจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ
วัน เอ่อ หัวข้อวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเอา iMachining นะครับ มา
ค่ะ
มากัดงานบนเครื่องสี่แกน
อา
นะครับอืม
โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปลุยหัวข้อกันในวันนี้นะคะ ยังไงต้องไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนค่ะ
ครับ
ลืมตาได้แล้ว
โอ้ฉันบินได้ คุณจะคอยอยู่กับฉันแบบนี้ไปตลอดใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้ว
ถ้าฉันเกิดปัญหาต้องการคุณกลางดึก คุณจะรับโทรศัพท์ฉันใช่ไหม
ต้องรับสิ
ถึงแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน คุณจะคอย support ฉันแบบนี้ตลอดไปใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้วในเมื่อคุณไว้ใจผมแล้ว ผมก็จะดูแลคุณได้ดีที่สุด
ดูแลดีจริงๆครับ เพราะเราเป็นตัวแทนจำหน่าย solidworks และโซลูชันด้านการออกแบบครบวงจร ไว้ใจให้ AppliCAD ดูแลคุณสิครับ
อืม
อืม
กลับเข้าสู่รายการกันแล้วนะคะ อย่างที่พี่อ่านได้บอกไปค่ะ ว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ iMachining ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ เรื่องราวหัวข้อเทคนิคต่างๆจะเป็นยังไงบ้างคะพี่อ่านต้องให้พี่อ่านแบบว่าไปลุยกันเลยดีกว่านะคะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมแชร์หน้าจอแป๊บนึงนะครับ
ได้เลยค่ะ
อันนี้จะเป็นลักษณะงานที่จะ มาสอนวันนี้นะครับ
ค่ะ
งานของเราก็จะเป็นงานลักษณะที่ต้องเอาไป machine บนเครื่องสี่แกน นะครับ
อือหือ
หรือเครื่อง ซี เอ็น ซี Milling ที่มันมีโรตารี่เพิ่มขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น Operation ปกตินะครับ ถ้างานลักษณะแบบนี้นะครับ เราต้องใช้คำสั่ง ในส่วนของ Pocket นะครับ แล้วก็เดินแบบแบบรอบแกน นะครับลาย
ค่ะ
toolpath ออกมาก็จะประมาณนี้ นะครับ อันนี้ผมทำไว้แล้วอันนี้คือ
อืม
อันนี้คือ step ปกติ นะครับซึ่งเวลาในการ
ค่ะ
machine มันก็จะใช้เวลาค่อนข้างนาน นะครับแต่คราวนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ผมจะเอาตัว iMachining นะครับ มากัดงานในลักษณะแบบแบบนี้ นะครับเพื่อช่วยในการลดเวลา
ค่ะ
ในการ machine
อา
นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมเริ่มกันเริ่มเลยก็แล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมไปเซตตัว Database ของ iMachining ก่อนนะครับผมก็เข้ามาที่
อือฮึ
Campus นะครับ
ค่ะ
เครื่องจักรผมเลือกเป็นเครื่องเครื่องนี้ก็แล้วกันนะครับ เป็นเครื่องมาสะนะครับ แล้วก็
ค่ะ
mat นะครับ เดี๋ยวผมใช้เป็น เอส สี่สิบห้า ซี นะครับ
อือฮึ
Ultimate Tensile ก็อยู่ประมาณ สี่ร้อย เมกะปาสคาลนะครับ ก็โอเคไป
ค่ะ
จากนั้นเราก็เลือกคำสั่ง iMachining มานะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะกำหนดเป็นแบบแมนนวลนะครับผมมาใช้โหมดนี้นะครับ อันที่สี่นะครับ จากนั้นผมก็ New Geometry ไป
อือฮึ
นะครับ ถ้าเป็นงานลักษณะแบบหมุนรอบแกนแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะกำหนดเส้นนะครับ อันนี้ลูกค้าชอบลืมบ่อยนะครับ ทักมาถามหลายรอบนะครับหลาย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 ท่านเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อะฮะ
ก่อนที่จะกำหนดเส้นนะครับ
อา
อย่าลืมนะครับ มาติ๊กเป็นแบบ แบบรอบแกนก่อน
ค่ะ
นะครับ จากนั้นเราก็มาดูว่างานของเราอ่ะมันหมุนรอบแกนไหนอยู่นะครับ
อือฮึ
แกนก็คือจุด origin ที่เราวางก็คือจุดนี้
ค่ะ
ครับตอนนี้นะครับชิ้นงานของเรามันหมุนรอบแกน x อยู่นะครับ
อือฮึ
เราก็เลือกเป็นแบบแกน x นะครับ
ค่ะ
จากนั้นเราค่อยมาคลิก เส้นขอบเขตที่เราจะกลับนะครับผมก็คลิกเส้นขอบเขต
อือฮึค่ะ
<coughs> เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ จากนั้นก็ไปสร้างทูลนะครับ
ค่ะ
อ่าผมสร้างทูลมาใหม่นะครับสมมติใช้เป็น end mill ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า
อือฮึ
ชิ้นงานของเรามันไม่มี R นะครับ ด้านล่าง
ค่ะ
อ่า diameter สักแปดมิลนะครับ จำนวนฟันเอ่อสี่ฟันนะครับ
ค่ะ
Helix angle สักสามสิบเจ็ด นะครับ อ่าแล้วก็ผมไปใส่ holder ด้วยนะครับ ผมใช้ตัวนี้ก็แล้วกัน โอเคนะครับ จากนั้นก็มาเลือก material ของ tool เรานะครับ เป็น mat อะไรนะครับ ผมก็
ค่ะ
เลือกเป็น mat คาร์บายก็แล้วกันนะครับ
อือฮึ
ส่วนรอบกับ feed เราก็ข้ามไปเพราะว่า iMachining มันคำนวณให้เราหมดเลย นะครับ
ค่ะโอ้โฮสะดวกมากๆ
เราก็ select ไปใช้งาน
เลยนะคะ
ครับผม จากนั้นนะครับก็อ่า holder ผมไม่โชว์อ่ะสักครู่นะครับพอดี
ค่ะ
ผมเข้าไปแก้ holder ก่อน holder ผมไม่โชว์นะครับผมน่าจะลืมติ๊กอะไรสักอย่างนะครับ
ค่ะ
holder อ๋อโอเค ผมลืม double click นะครับเมื่อกี้ผมน่าจะคลิกครั้งเดียวก็เลยไม่มานะ
โอเคค่ะ อย่างงั้นก็คือเราต้องอย่าลืม
ครับผม
double click ใช่ไหมคะ?
นะครับโอเคเนี่ยครับ
โอเคค่ะ
โอเค ครับจากนั้นก็ level นะครับอ่า upper level นะครับงานที่เป็นหมุนรอบแกนนะครับเราก็ต้องเลือก
ค่ะ
diameter ใหญ่ก่อนนะครับก็คือผิวนี้
ค่ะ อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
จากนั้นความลึกนะครับก็คือผิว diameter เล็กนะครับก็คือผิวนี้
ค่ะ
จากนั้นมาที่เทคโนโลยีวิสาสนะครับจากนั้นก็กำหนดเหมือนกับ iMachining ปกติเลยนะครับลากแค่ความหนักเบานะครับเราจะกัดเลเวลไหนนะครับเลเวลหนึ่งถึงแปดอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมใช้เลเวลแปดเลยก็แล้วกันนะจะได้คำนวณเร็วๆนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
จากนั้นกด calculate เลยครับ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยครับ
ค่ะ
ได้ลายลาย tool path สำหรับกัดลาย tool path iMachining สำหรับกัดงานแบบสี่แกนนะครับลักษณะ
อืม ค่ะ อือฮึ
ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะช่วยให้เราลดเวลาได้ตัวโปรแกรมเขาบอกว่าลดได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับก็อย่างที่เคยเคยไป test กันก็บางทีก็มีแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีที่ผมเคย test test คัดเอง
โอ้
นะครับใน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 ส่วนของเครื่องสามแกนนะครับสามแกนธรรมดานะครับแต่ถ้าสี่แกนก็ผมคิดว่ามันอันนี้ก็จะช่วยลดเวลาได้ได้ไม่ต่างกันนะครับก็ประมาณ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เดี๋ยวผม simulate ให้ดูนะครับว่ามันเดินยังไงนะครับลาย
ได้เลยค่ะ
tool path ลักษณะแบบนี้นะครับ Machine Simulation นะครับสักครู่นะครับมาโหลด component เครื่องอยู่
ค่ะ
อ่ะโอเคมาแล้วนะครับ
อา อันนี้คือตัวเครื่องที่เราเลือกไว้ใช่ไหมคะ?
อ๋อ ใช่ครับอ่าโทษทีนะครับผมขอออกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมลืม suppress elevation นี้ไปนะมันกัดเนื้อหายไปแล้ว
โอเค ได้ค่ะ
elevation ปกติที่ผมทำไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ
ค่ะ
ผม suppress ไปก่อนนะครับ
อือฮึ
อืมเริ่มใหม่นะครับ
ค่ะ
ก็ Machine Simulation เหมือนเดิมนะครับ
รอสักแป๊บหนึ่ง อึดใจหนึ่งนะคะ
ครับ อ่ามาแล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมปรับวิวโอเคประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมก็กดรันดูนะครับ
ค่ะ อา เราก็จะเห็นเป็นการทำงาน
ใช่ครับ อันนี้ก็จำลองทั้งเครื่องเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการกัดแบบ iMachining นะครับ บนเครื่องสี่แกนนะครับก็มูฟทั้งสี่แกนพร้อมกันเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ตามลายเส้นเมื่อสักครู่นี้เลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ อา
อ่าครับ ปุ๊บเดี๋ยวผมออกมาก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำ Operation กัด การเอา Operation iMachining นะครับมากัดงานบนเครื่องสี่แกน
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นการช่วยในเรื่องของการลดระยะเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่ เอ่อ มีการเคลมไว้ว่าถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จริง ๆ แล้วก็คืออาจจะมีมากกว่านี้ก็เป็นไปได้
เอ่อคือเอ่อจริงๆมันขึ้นอยู่กับ งานของลูกค้านะครับว่า
ค่ะ
มีการ remove เนื้อออกเยอะขนาดไหนนะครับถ้ายิ่ง
อือฮึ
remove เนื้อออกเยอะนะครับมันจะ iMachining ยิ่งตอบโจทย์งานของลูกค้ามาก
อา
นะครับ
ค่ะ อา ก็เรียกว่าขึ้นอยู่กับลักษณะงานด้วย แต่ว่าแน่นอนคือช่วยลดเวลาได้จริง
ครับผม
ๆ โอเคค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีก เอ่อ หนึ่ง ตัวอย่างชิ้นงานนะคะ ดี ๆ ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ต้องขอบคุณพี่อั๋นมาก ๆ เลยนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมค่ะ ฝากแฟน ๆ รายการของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ค่ะ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกรายการดี ๆ นะคะ แล้วก็เทคนิคดี ๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง SolidCam หรือว่า solidworks เองนะคะ ติดตามได้ที่ช่องของเราเลยค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ